สบายดีพี่น้องสบายดีมาทุกคนเลยวันน,นี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ Song Pet Channel นะเพตนั่นเองเนาะวันนี้ก็จะมาเว้าในเรื่องของคำศัพท์ภาษาจีนเนาะเกี่ยวกับอาหารเนาะโดยเนาะอาหารเที่ยงเนาะอาหารเที่ยงเมนอูฟ่านเนาะอูฟ่านเนาะเมนอาหารเที่ยงเนาะอ่าเจอชื่ออ่าเจียเจเชิฟ我านเนาะเจอชื่อเนาะ คืออ <ersch> ัน ch นี้แมนเนาะเจเจเนาะแปลว่าเอ้ยเจเจเป็นเอ้ยเจเจเป็นเอ้ยเนาะชิงวอชื่อฟ้านแปลว่าเราเราเลี้ยงเขาค่อยนะเนาะชิงเนาะมันกระซ้าได้หลายแนวเนาะเป็นแปลว่าเซิร์นกับว่าแมนนะเนาะชิงวอชื่อฟ้านเนาะแปลว่าเราเราเราเลี้ยงเขาค่อยอะไรเนาะเราเลี้ยงเขาค่อยเนาะชิงวอชื่อฟ้านเนาะเราเลี้ยงเขาค่อยเนาะ อันนี้เป็นข้าวเปียกเนาะข้าวเปียกวันอังดัยน้องเมียนเนาะเมียนเประเภทพวกเส้นนี้พวกมีเห็นไหมน้องเมียนเนาะเนืยนเถียวเนืยนเถียวโดยท่านผู้ชมเนาะภาษาจีนเนาะซาลาเปาหรือว่ากะลาเปาว่าจังดัเนาะ สำหรับกระป๋าเปาเมนเปาจื้อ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 เนาะซาลาเปากระป๋าเปานั่นเองเนาะมันจะมีไส้เนาะสำหรับซาลาเปาหรือวา่ากระป๋าเปาถ้าว่าหมานะนะัมนโถเนาะหมันโถมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นแป้งโบมีไส้เนาะนั่นเขาห้องหม,นม,นมนะนะันโถหมันโถหมันโถเนาะอันนี้เมนเปาจื้อแล้วก็หมันโถเนาะนะ ดยเนาะข่าวโรคปิ้งซีนข่าวโรคปิ้งซีนเนาะข่าวเป็นปิ้งเนาะข่าวปิ้งเนาะข่าวเป็นปิ้งโรคเป็นซีนโรคเป็นซีนเนาะข่าวโรคเนาะถ้าว่าเป็นปิ้งจีนเด้ Salvador, เนาะป ok ิ DA, love, ้งจีนก็เจ้าจะเอิินว่าเชาข่าวชาข่าวชาข่าวเนาะปิ้งจีนอันนี้ปิ้งซีนเนาะ ข่าวโรคปิ้งซีนให้ได้ว่าจังไดเนาะเป็นไหมกับอีชวนอีชวนเนาะอีชวนอีชวนเนาะเป็นไหมเป็นไหมเนาะปิ้งเป็นไหมแบบนี้นะเนาะข่าวโรคจนมาย่างขั้นฉีไล้เฮินห่าวชื่อมาจนมาย่างเนาะแปลวา่าเป็นจังไดเนาะจนมาย่างเป็นจังไดจนมาย่างเป็นจังได้ขั้นฉีไลเนาะเบิ่งแล้วเนาะเบิ่งแล้วนะ เป็นแนวใดเนาะขั้นชิลยัยหาชื่อมาเบิ่งแล้วเป็นตาแซบบอเนาะขั้นชิลายหาชื่อมาเบิ่งแล้วเป็นจังใดเป็นตาแซบบอขั้นชิลายหาชื่อมาเบิ่งแล้วแซบบอเนาะขั้นชิลัยอาหารแล้ววันแนวใดเนานนะอาหารล,ลาวก็เหล่าวอใช่เหลาวอใช่เหนะลาวอใช่เนาะเหลาวอใช่อาหารไทยเนาะไทยกัวใช่ไทยกวัวใช่เนาะ ให้ก๋วใช่ใช่ใชมันเมนจำพวกอาหารเนาะพวกพักอย่างต่างๆและพวกอาหารเนะราะรสชาติเด้เนะาะรสชาติวันในะดเนาะรสชาติมันจะมีเนาะอ่าสม้มหวานขมเผ็ดเมนบอละ่นะเนาะส่วนเมนสม้มส่วนเมนสม้มเนาะส่วนเมนสม้มเถียนเมนหวานเนาะเถียนเมนหวานเนาะ ขู่เมนขมเนาะขู่เมนขมล,าลา <elli> ่าเมนเผ็ดล่าเมนเผ็ดเนาะส่วนเทียนขู่ล่าเนาะส่วนเมนส้มเทียนเมนหวานขู่เมนขมล่าเมนเผ็ดเนาะรสชาติเนาะประมาณนั้นแหละรสชาติเมนเว่ยเต้าเว่ยเต้ารสชาติเว่ยเต้ารสชาติรสชาติเป็นจังไรกะเว่ยเต้าเฉินมาย่างเว่ยเต้าเฉินมาย่าง เนาะว้อยเต้าจนมาย่างประมาณนี้เนาะโดยสำหรับวันนี้ก็เอาสํำนี่ก่อนเนาะโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะทุกการหับสมหับฟังเด้อหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ่หลายกันหน่อยเด้อเนาะขอบใจหลายๆเนาะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเห็ุคลิปต่อๆไปเนาะมาเรียนคำศัพท์ง่ายๆน้ำกันเนาะภาษาจีนเนาะเพื่อจะได้ใส่เนาะขอบใจหลายๆ